ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้เป็นน้ำสองมือขึ้นกราบลานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าที่ของเรายังพอมีความหมายโปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ที่เธอผิดหวังและจะไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนอย่าไปทิ้งตัว ขาเธอเอาไว้คุณคงต้องมือกราบลาน มันคงไม่มีประโยชน์นอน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  รักยังห่วงใยและท่าทีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าใจยังรักยังห่วงใย หากว่าใจมีน้ำใจฉันหน่อยอย่าปล่อยฉันไปลอยลอยอยู่เรื่อยไป และหากว่าฉันนั้นดีไม่พอจะขอตรงนี้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ถึงยกสองมือขึ้นกราบลานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ นอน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  รักยังห่วงใยและท่าทีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ นกของมันจะเก่ารักเธออย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จะโยนมันหมดใจแต่ฉันจะไปได้ยังห่วงใยและหน้าที่ของเราหยุดมองให้ความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ได้โปรดอย่า ทำร้าย คนชอบคนด้วยกันเลย
โอ้ขอบคุณพี่ทามมากนะ ขอบคุณพี่ทามมาก
ขอบคุณวง WhyFly นะพี่เด็กตาดำๆขึ้นมาแจมเนี่ย
โห นี่ MC ที่หนึ่งของมอเกษตรเลยปะเนี่ย
เละตุ้มเป๊ะเลยเมื่อกี้ มีลืมเนื้อด้วย
เป็นเกียรติวง WhyFly มากครับที่มี
ขอบคุณครับขอบคุณที่สานฝันให้ผมแล้วกันมันบอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งเหมือนหนึ่ง achievement ที่อยากจะทำก่อนจบเนาะก็ขอบคุณที่ทุกคนที่สนุกไปกับผมเมื่อกี้ขอบคุณทุกคนที่อดทนฟังผมร้องเพลงเมื่อกี้แล้วกันนะ
ขอเสียงให้พี่ทามอีกรอบหนึ่งดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ ไม่กลัวแล้วครับขอบคุณมากครับวง WhyFly ฮะ
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมาก เพลงต่อไปฮะ อยากมอบให้กับคนที่ หมดหวัง นั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่มีจะกิน ขอมอบให้กับคนที่หมดหวังนะครับเพลงนี้เราต้องมีความเชื่อครับผม จัดไปพี่แบงค์ เพลงฟ้ารักพ่อครับ มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับได้ไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยิ่งจามใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิดแต่ฉันเองที่หลงทาง ชีวิตไม่ต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ข้างบนยังมีลมหายใจเว้ย เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มัน หลุดมือ ที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นถึงในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยัง ต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้มันจะเป็นอะไรที่ผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดก็อาจจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้ลองเข้ามา และคนที่เชื่อในความฝันจะเป็นยังไงก็ยังต้องเดิน ต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไปแม้ฉันล้มฉันยังคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ แม้ฉันล้มฉันยังคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิต หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่อย่างน้อยได้ แค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดเหนื่อยก็ยังต้องเดิน ต่อไป แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังไป พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไปแม้ฉันล้มฉันยังคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวัง พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไปแม้ฉันล้มฉันยังคงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โอ้ พวกมึงใคร พวกมึงใครเนี่ย มา อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อันนี้ เป็นสมาชิกหนึ่งใน WhyFly นะฮะ แต่เนื่องด้วยงานแสดงที่เยอะไปหน่อย ฝากผลงานด้วยนะชื่ออะไรฮะ
ชื่อบูมนะครับก็ น้องลองเขียนว่ารักแรกพบ unofficial MV เห็นหน้าพี่
ขอเสียงให้พี่บูมหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปหนึ่ง มาต่อมาเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายสำหรับของพวกเราแล้วนะฮะ อยากฝากถึงคนที่เคยแอบชอบใครนะฮะ ฝากถึงน้องๆหรือว่าพี่สตาฟน่ะอยู่มา4 ปีต้องมีแอบชอบใครบ้างอ่ะ มีทั้งสมหวังนะ ทั้งผิดหวังฮะ แต่ก็อย่างน้อยนะก็ทำให้รู้ว่ารักเป็นนะครับผม มาด้วยใจอย่าใส่หน้ากากครับ มาเพื่อจากอย่าฝากหัวใจ นะขอฝากเพลงนี้ทุกคนนะฮะร้องระดังพร้อมกัน ฟ้าหลังพ่อ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุขแตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร รักอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักอย่างนั้นไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้ ให้เข้าใจ ทำให้ที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจว่าไป อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักอย่างนั้นไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ารักไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ให้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอและคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ไปต่อไปฮุกสุดท้ายนะ ให้ทุกคนดูพร้อมกันนะ ย่อลงได้ไหมย่อลงมาดูลงหน่อย ย่อลงระวังด้วยนะข้างหลัง แต่ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอแม้แต่การผิดหวังอะไร ก็รู้ฉันเอง ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ให้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอและคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมาย อาจจะเจ็บบางที วันนี้พวกเราวง WhyFly นะต้องขอบคุณพี่ๆนะครับที่มาถึงเราถึง พวกเราวง WhyFly ฮะ ขอขอบคุณครับ
เหรอ ฮัลโหลฮัลโหล ไอขอตัวแป๊บนึงนะคะขอตัวแป๊บนึงอย่าเพิ่งลง อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับวง WhyFly หน่อยค่ะ
อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งลงไปไหน
มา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 
ตัวเด็ดเลยคนนี้
อ่ะอยู่ด้วยกันก่อนเนาะแป๊บนึง
อ่ะ จบไปแล้วสำหรับวงที่3ของเราวง WhyFly
ใช่แล้วพี่พิมพ์
นักร้องสุดหล่ออ่ะกินน้ำก่อน
อ่ะให้เวลาพักกันสักครู่นะพี่พิมพ์
คนนี้อาจจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตา
มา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 
เมื่อวานเป็นพนักงานออฟฟิศวันนี้เป็น
เป็นมือเบสครับ
นี
ไม่ธรรม่ดา
อ่ะให้แนะนำตัวกันหน่อยไหมพี่พิมพ์
ได้อ่ะเริ่มที่นักร้องสุดหล่อของเราก่อนเลย
อ่ะมามาเอาฝั่งนี้ก่อนเลยมา
ชื่อดนดนนะครับ
ให้นักร้องสุดท้าย
เครื่องกลปี4ครับ
ขอเสียงให้พี่ดอนหน่อยค่ะ
อ่ะอ่ะ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่แบงค์อยู่วิศวกรรมโยธาครับ
ใครดี คนนี้ดีกว่าที่สุดแล้วคนนี้
ชื่อเอียนครับ อยู่วิศวะเครื่องกลครับผม
มีพี่เอสเราก็ต้องมี
จริงครับวิศวกรรมเครื่องกลปี 4ครับ
และคนสุดท้ายสุดหล่อของเรา
ครับ ชื่อบิวนะครับ เครื่องกลปี 4ครับผม
วงนี้นี่เป็นแบบ ทางเครื่องกลของเราเอง คนกันเองทั้งนั้น
ใช่แล้ว import มาเองจากเครื่องกล
ใช่แล้วแบบตลอด2วันที่ผ่านมาก็คือเป็นสตาฟทำงานของเรานี่แหละเนาะแล้ววันนี้ก็มาแบบมอบความสุขให้กับทุกคน
อ่า ผันตัวกันเหมือนวันโอลิฟเลย
เป็นแบบศิลปินในช่วงค่ำคืนเลยทีเดียว
ใช่อยากรู้ที่มาของคำว่า Wi-Fi หน่อยว่ามันยังไง
ที่มาของชื่อวง
อ่า ขอสั้นๆสั้น
ครับ
พี่จินบอกว่าเล่าให้ถูกนะ
แล้วถูกใช่ไหมก็ Wi-Fi เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้ใช่ไหม ครับ ซึ่งทุกคนขาดผมไม่ได้อยู่แล้วเอาดิขาดผมไม่ได้แล้วดิ พูดเล่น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 นะ ผมประมาณนี้ครับไม่มีอะไร
ๆก็นี่คือที่มาของวง Wi-Fi นะพี่พิม
เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในชีวิตเลย
ใช่แล้ว อ่า
อ่ะพี่จีนกับหรือพี่เอดีกว่าอยากจะฝากอะไรกับน้องๆค่ายของเราในค่ำคืนนี้บ้าง
ก็วงต่อไปเนี่ยเดือดมากๆขอให้มากันเยอะๆแล้วก็สนุกกับวงต่อไปกันนะครับ
พี่เอสมีอะไรไหมเอ่ย สักนิดนึง
ไม่มีอะไรจะพูดครับ อยากถือไมค์เฉยๆ
อ่า
ก็ได้ซีนไปสักหนึ่ง
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณวง WhyFly มากๆค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้หล่อเท่กันมากๆเลยพี่พิม
อ่ะ ใช่แล้วสุดๆเลยวงนี้
ใช่แล้ว
อ่ะก่อนที่จะ